Love&Care ด้วยรักและห่วงใย
คุณผู้ชมคะช่วง Happy Corner วันนี้คุยแล้วต้อง happy มากๆเลย เพราะว่าเรื่องวันนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของเด็กๆนะคะที่อยู่ในวัยเติบโตแล้วรู้สึกว่าไอ้ตัวเล็ก
ครับ
แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่หลาย
ครับ
ๆ ท่านที่มีความรู้สึกว่าอุ้ยเราแก่ไปเปล่า อยากจะหนุ่มอยากจะสาว แล้วก็ไปคว้าเอาโกรทฮอร์โมนเนี่ยมาใช้
ครับ
เดี๋ยววันนี้อาจารย์นายแพทย์ชเวงศักดิ์จะคุยถึงเรื่องของโกรทฮอร์โมน
ครับ
ว่าเราอย่าคิดแง่บวกอย่างเดียว เวลาที่เขาส่งผลด้านลบ เราตกใจมาก
ครับ
นะคะ เรามารู้จักกับเรื่องราวของโกรทฮอร์โมนก่อน แล้วก็
ครับ
กลุ่มเด็กที่จะนำไปใช้กับกลุ่มผู้ใหญ่ที่จะนำไปใช้
ครับ ฮะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนไม่ใช่ยานะครับหรืออะไรต่างๆนั้นฮอร์โมนคือสัญญาณของร่างกายซึ่งตอบสนองตอบช่วงชีวิตต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นเมื่อฮอร์โมนจะหลั่งมาแสดงว่ามันมีสัญญาณซึ่ง ร่างกายนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับเช่นโกรทฮอร์โมนนั้น
อ๋อ ค่ะ
หลั่งออกมาตอนช่วงการเปลี่ยนแปลงของเด็กหญิงเจริญเติบโตสู่วัยเจริญพันธุ์
หมายถึงจากเด็กหญิงไปเป็นนางสาวว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
นะครับและเด็กชาย ใช่ครับฮะครับนั่นคือการกระตุ้นของโกรทฮอร์โมนที่สูงสุด
เด็กชายไปเป็นนาย
ใช่ครับที่เราเห็นชัดเจนของโกรทฮอร์โมนที่เรามักจะพูดถึงก็คือเรื่องของความสูง
ค่ะ
นะครับแต่ความสูงเองนั้นไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่เพียงโกรทฮอร์โมนพันธุกรรมเองก็เกี่ยวข้องภาวะความแข็งแรงของร่างกายก็เกี่ยวข้องภาวะอาหารต่างๆนะครับแคลเซียมโปรตีนต่างๆก็เกี่ยวข้องโกรทฮอร์โมนเป็นสัญญาณซึ่งทำให้เจริญเติบโต เพราะฉะนั้นอันแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่า โกรทฮอร์โมนคือสัญญาณทำให้เกิดเจริญเติบโต เจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงไปสู่วัยเจริญพันธุ์หมายความว่าเขาจะพร้อมเพรียงไปกับฮอร์โมนเพศต่างๆแต่เมื่อฮอร์โมนเพศทำงานเสร็จสิ้นแล้วโกรทฮอร์โมนจะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสูงแล้ว
อ้าว
ที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือถ้าเพศหญิงนะครับเริ่มมีประจำเดือนแล้ว เราใส่โกรทฮอร์โมนไปไม่มีประโยชน์แล้วแต่กลับจะมีโทษ นะครับเพราะว่าเริ่มมีประจำเดือนแล้วแปลว่ากระดูกบริเวณหน้าแข้งที่ทำให้สูงนั้นมันปิดไปเรียบร้อยแล้วการเจริญเติบโตความสูงของเด็กที่เกิดขึ้นได้นั้นต้องมีลักษณะของตัวกระดูกหน้าแข้งนะครับหรือกระดูกต่างๆที่หัวกระดูกมันนะฮะ
อ๋อยังไม่ปิด
นั่นจะเจริญเติบโตมันต้องยังไม่ปิด
อ๋อ
ถ้าบริเวณนั้นปิดไปแล้วนะครับสิ่งที่ตามมาก็คืออาจจะมีกระดูกต่างๆหนาขึ้นแต่ว่าไม่ได้เพิ่มความสูง
ถ้าเราใส่โกรทฮอร์โมนเข้าไป
ใช่ครับก็จะเป็นลักษณะของโกรทฮอร์โมนเกินที่เราเห็นกันเรียก gigantism นะครับก็คือ อาจจะเป็นตัวสูงขึ้นบ้างแต่ว่าเป็นลักษณะของตัวยักษ์ๆนะฮะนะตัวหนาๆไม่สมส่วนต่างๆพวกนั้นแล้วปัญหาที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือคำว่า
ไม่สมส่วน
growth ถามว่าทำไมถึงสูงสุดตอนช่วงวัยเจริญพันธุ์หลังจากนั้นไม่มีนะครับมันก็จะมีปัจจัยบางอย่างเมื่อคนอายุมากขึ้นแล้วต้องการจะใส่โกรทฮอร์โมนไปเพื่อกระปรี้กระเป๋าต่างๆพวกนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมานะเราเห็นว่าวัยเจริญพันธุ์หรือคนที่อายุมากขึ้นแล้วแต่มีลักษณะขาดโกรทฮอร์โมนและอยากจะเติมโกรทฮอร์โมนมีรายงานนะครับว่าสามารถทำได้แต่ว่าต้องอยู่ในวิจารณญาณของแพทย์ เพราะโกรทเองนั้นแปลว่าเจริญ พันธุ์เจริญวัยถามว่าทำไมเมื่ออายุมากขึ้นโกรทฮอร์โมนของร่างกายถึง drop ลง สิ่งที่ drop ลงนั่นคือร่างกายต้องการที่จะลดการเจริญเติบโตของร่างกายให้ลดลง
อืม
เพื่อจะลดความ error หรือลดความสับสนของร่างกายไม่ให้เกิดการเจริญเติบโตขึ้นเพราะการเจริญเติบโตโดยที่มีความเสื่อมของระบบอย่างอื่นมาก็คือการควบคุมไม่ได้หรือเราเรียกว่ามะเร็ง
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้น
นะครับ
growth hormone ถ้าใช้ไม่ถูกวัยก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้เป็นมะเร็งพูดกันตรงๆอย่างนั้นเลย
ครับ ไม่ถูกลักษณะทางการแพทย์ดีกว่านะครับนะ
อ๋อ
คำว่าไม่ถูกลักษณะการแพทย์ก็คือ วัยที่เหมาะสม
ค่ะ
อาการที่เหมาะสมสิ่งชี้วัดที่เหมาะสมและลักษณะการให้ที่เหมาะสม
อืม อืม
อันแรกเลยเรามาพูดถึงเด็กก่อน นะครับนะเด็กนั้นส่วนใหญ่นะครับที่เราเห็นกันอยู่ที่มารักษาหรือมาดูแลกันก็อยากจะให้สูงนะพ่อแม่อยากให้สูงพ่อแม่ตัวค่อนข้างจะไม่สูงมากอยู่แล้วแต่อยากจะสูงอันนั้นคือพันธุกรรม
ค่ะ ค่ะ อืม อา
พันธุกรรมถามว่าเด็กจะหลุดพ้นจากพันธุกรรมตัวสูงกว่าพ่อแม่ได้หรือไม่ได้แต่ต้องมีสิ่งที่เหมาะสม สิ่งที่เหมาะสมก็คือแบบที่ผมบอกนะครับความแข็งแรงของร่างกายโกรทฮอร์โมนถ้าเราจะใส่ลงไปถ้าเราจะใช้ลงไปเราก็ต้องให้โดสเราเรียกว่าเป็นโดสน้อยๆค่อยๆไป
อ๋อ
นะครับเป็น sequence
แล้วเขาจะอยู่ใน DNA เลยไหมคุณหมอพอเด็กคนนี้ไปมีลูกก็จะหลุดไปจากคุณพ่อคุณแม่ที่ตัวเตี้ยหรือตัวเล็กเลยไหมคะ
อ๋อ ไม่ครับ
อ๋อก็ได้แค่เฉพาะตัวอืม
นะฮะก็ยัง ได้แค่เฉพาะตัวครับนะครับหมอต้องมีความแน่ใจนะครับว่าไม่มีประวัติของมะเร็งหรือประวัติอะไรในครอบครัวต่างๆพวกนั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บางครั้งนะครับหลายๆครั้งหมอปัจจุบันก็คือถ้าตัวสูงเราจะเลี่ยงโดยการเป็น precursor ของโกรทฮอร์โมนคือเป็นตัวส่งเสริมให้โกรทฮอร์โมนหลั่งนะครับปัจจุบันก็มียาลักษณะอย่างนั้นอยู่ หรืออาหารเสริมบางอย่างซึ่งเราช่วยทำให้โกรทฮอร์โมนนั้นสร้างขึ้นในร่างกายเองสูงขึ้นในร่างกายเองสิ่งที่สำคัญคือเด็กจะช่วยโกรทฮอร์โมนของตัวเองได้สูงขึ้นได้ดีขึ้นก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย
เป็นการออกกำลังกายประเภทไหนคะคุณหมอมีการกระแทกหรืออะไรยังไง
ครับ ใช่ครับต้องมีการกระแทกบริเวณของ กระดูกหรือข้อ
กระโดดเงี้ยเหรอ
กระโดดครับ
ว่ายน้ำล่ะคะ
กระโดดว่ายน้ำนะครับหรือยกสูงเพื่อทำให้เกิด
โหนบาร์
การต้านโหนบาร์นะครับการต้านต่อแรงโน้มถ่วงต่างๆพวกนั้นก็จะกระตุ้นบริเวณของกระดูกแต่สำคัญอีกอย่างคือโกรทฮอร์โมนนั้นเป็นฮอร์โมนซึ่งหลั่งตอนกลางคืน
อืม
นะครับการหลั่งตอนกลางคืนนั้นหมายความว่าเด็กจะต้องพักผ่อนที่ดี
Love&Care ด้วยรักและห่วงใย